สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Microsoft Edge ครับกับวิธีการล้างแคชใน Microsoft Edge ที่เราควรรู้นะครับต้องบอกว่าเว็บเบราว์เซอร์พื้นฐานของ Windows ณ ปัจจุบันก็คือ Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ใช่ไหมครับสิ่งสำคัญก็คือฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ควรจะต้องเรียนรู้ด้วย เพราะว่าเวลาเราใช้งาน Microsoft Edge ถ้าเกิดใครที่ใช้งานเป็นประจำเนี่ยจะมีพวกข้อมูลต่างๆนะครับเป็นแคชที่มันเก็บไว้นะครับจริงๆเราควรจะต้องลบ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้นานๆเนี่ยมันจะเปลืองพื้นที่ข้อมูลของเรานะครับซึ่งขั้นตอนในการล้างแคชตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการล้างแคชของ Microsoft Edge ที่เราควรรู้นะครับเริ่มต้นนะครับการล้างแคชของ Microsoft Edge ง่ายมากครับกดมาที่จุดสามจุดด้านบนนะครับก็คือการตั้งค่าและอื่นๆนะครับกดเข้าไปครับ นะครับหลังจากนั้นก็คือกดมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับ จากนั้นนะครับเข้ามาที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวการค้นหาและบริการนะครับตรงนี้นะฮะที่เป็นรูปกุญแจเนี่ยนะฮะนะครับกดเข้าไปครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับเราจะเจอคำว่าล้างข้อมูลการเรียกดูนะครับก็คือซึ่งมีประวัตินะครับรหัสผ่านคุกกี้และอื่นๆนะครับอันนี้แหละครับคือแคชในส่วนของ Microsoft Edge ที่เราต้องลบนะครับก็คือล้างข้อมูลการเรียกดูนะครับเพราะว่ายิ่งเราดูบ่อยๆเนี่ยมันจะมีการเก็บประวัตินะครับข้อมูลต่างๆเก็บไว้นะครับก็คือมันจะมีพื้นที่เนี่ยในการใช้งานเนี่ยพอสมควรเลยนะครับเราก็กดเข้าไปเลือกสิ่งที่ล้างข้อมูลนะครับตรงนี้นะเลือกสิ่งที่ล้างข้อมูลนะครับกดเข้าไปครับ แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราต้องการล้างข้อมูลภายในกี่วันนะครับกี่ชั่วโมงนะครับอาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงล่าสุดนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงล่าสุดนะครับแล้วก็ทั้งหมดเลยนะครับเวลาทั้งหมดมีไหมอ่าเราดูซิอ่าทั้งหมดของพี่ก๊อฟเนี่ยจะมีเห็นมาประวัติการเรียกดูเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก รายการอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟก็กดล้างเลยนะครับเพราะว่ามันกินพื้นที่เห็นไหมนะครับรูปและไฟล์เห็นไหมสองร้อยหกสิบเจ็ดเมกนะก็ใครที่ยิ่งมีเยอะๆนะครับก็อาจจะมีเยอะมากนะนะครับก็กดล้างข้อมูลได้เลยนะครับ กดล้างข้อมูลปุ๊บนะครับข้อมูลต่างๆที่เรา เก็บไว้เนี่ยนะครับในที่ Microsoft Edge เก็บไว้เนี่ยมันจะถูกล้างทิ้งไปก็คือมันจะคืนพื้นที่ที่เราใช้งานเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยถ้าเกิดกรณีที่เกิดเราเนี่ย มีคนอื่นมาใช้งานร่วมกันเนี่ยเราก็สามารถล้างประวัติต่างๆทิ้งไปนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการใช้งานของ Microsoft Edge พื้นฐานนะครับที่เราควรรู้เลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน Microsoft Edge ที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ